แน่นอน ด้านล่างคือนิยายคำบรรยายสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับรีวิว Isuzu D-Max ดี แอล สี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบ เป็นภาษาไทยความยาว ห้าร้อย คำ พร้อมพูดถึงสเปคฟีเจอร์ความสปอร์ต และมีการแนะนำช่อง Shift Review รวมถึงการเชิญชวนให้กดติดตามไลค์แชร์คอมเมนต์ทั้งตอนต้นและท้าย อย่าลืมกดติดตามช่อง Shift Review ช่องที่รวมทุกเรื่องของรถยนต์ รีวิวตรงไปตรงมาทั้งรถใหม่รถมือสอง และบทวิเคราะห์ฟีเจอร์ที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถวันนี้เราจะพาไปดูรถกระบะที่ไม่ธรรมดาอย่าง Isuzu D-Max ดี แอล สี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นรุ่นกลางสูงที่มาพร้อมความหรูความแรงและความอเนกประสงค์ D-Max ดี แอล สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานทั่วไป วิ่งทางไกลหรือแม้แต่ลุยออฟโรดด้วยระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อความนุ่มนวลแต่ยังแข็งแรง พร้อมระบบกันสะเทือนที่ซับแรงกระแทกได้ดี รูปลักษณ์ภายนอกของ ดี แอล สี่สิบ ดูบึกบึน และทันสมัยด้วยไฟหน้าแบบ บี ไอ แอล อี ดี กระจังหน้าขนาดใหญ่ สีโครเมียมล้ออัลลอย ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมราวหลังคาและกันชนดีไซน์สปอร์ตมีรายละเอียดที่เน้นความพรีเมียมแต่ก็ยังดุดันในแบบกระบะพันธุ์แกร่ง ภายในห้องโดยสาร ดี แอล สี่สิบ ถือว่าหรูหราเกินค่าสำหรับรถกระบะเบาะหนังปรับไฟฟ้าหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงแบบ แปด ลำโพงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบปรับอากาศอัตโนมัติพื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างมีที่วางแขนตรงกลางเพิ่มความสบายในการเดินทางไกลการออกแบบแผงคอนโซลดูเรียบหรูและจัดวางฟังก์ชันได้อย่างเป็นระเบียบ ในเรื่องความปลอดภัย ดี แอล สี่สิบ ก็ไม่น้อยหน้า เพราะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่างเช่น ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องถอย พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะและถุงลมนิรภัยรอบคันถือว่าเหมาะทั้งสำหรับครอบครัว และการใช้งานเชิงพาณิชย์ ในการขับขี่จริง D-Max ดี แอล สี่สิบ ให้ความมั่นใจทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก พวงมาลัยแม่นยำ ตอบสนองดีตัวรถเกาะถนนได้ดีแม้ ในขณะบรรทุกหรือเข้าโค้งความสูงใต้ท้องรถก็เพียงพอสำหรับการลุยทางขรุขระหรือขึ้นดอยลงเขา สรุปแล้ว Isuzu D-Max ดี แอล สี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบ เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ ทั้งความแรงความหรูความปลอดภัย และการใช้งานในชีวิตประจำวันหากคุณมองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลายแต่ยังมีความพรีเมียม และความสปอร์ตรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตาม Shift Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถที่น่าสนใจกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่า อยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหนต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับอ่านสคริปต์หน้ากล้องหรือปรับเป็นบทพูดสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมบอกได้นะครับ